มุมนู้นหรือมุมไหนที่มันจะสว่างสว่างโอ้ยมุมนี้สว่างสว่างไหมเหมือนจะสว่างแต่ก็ไม่สว่าง โอ้ยทำคลิปก็อยากสวยเนาะเออ คนก็อยากสวยเนาะ <laughs> ทำงานค่ะทำงานอยู่ค่ะ คนอยากสวยเมียฝรั่งอยากสวยสวัสดีค่ะ โมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ ก็คือทำงานทั้งทำงานมาแล้ว สองชั่วโมงครึ่ง เสียงเครื่องเครื่องล้างจานเครื่องล้างจานเสร็จเดี๋ยวโมนาไป เดี๋ยวเขาก็หยุดเองหรอกเนาะอืม นั่นแหละ ทำงานไปแล้วสองชั่วโมงครึ่งก็มาถึงขั้นตอนการพับผ้า พับผ้านี่ก็จากไหนก็จากนักเรียนเนาะนักเรียนที่เขามาทำความอ่าเขาเรียกว่าอะไรมาทำอาหารวิชาอาหารในห้องครัวค่ะอันนี้คือห้องครัวของโรงเรียนนะคะ เด็กนักเรียนมาทำอาหารเสร็จโมนาก็มาทำความสะอาดค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องซักผ้าเครื่องเครื่องซักผ้าเครื่องปั่นผ้าตอนนี้ก็ปั่นปั่นอีกถังนึงแล้วโมนาก็ปั่นไว้เนาะ ก็มีตู้เก็บ ตู้เก็บอุปกรณ์เครื่องครัวของนักเรียน อันนี้ก็เป็นเตาไฟฟ้านะคะเนาะเตาไฟฟ้าเนาะ ก็จะมีโต๊ะนั่งเวลาอาจารย์สอนวิชาอาหารหรือว่าทำกิจกรรมอาหารอะไรก็แล้วแต่ของโรงเรียนเนาะ อ่าก็มีหลายๆอย่างเนาะมีหลายๆอย่างกันไป โรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนสอนวิชาชีพนะคะ วิชาชีพวิชาดูแลคนป่วยวิชา คือวิชา คือหลายๆอย่างเนาะ ถามว่ารู้วันนี้ก็ไปฟังคลิปขอขอแอบแอบอ่าเขาเรียกว่าอะไร แอบอ้างแอบอ้างขอแอบอ้างพี่สงกรานต์เนาะ พี่สงกรานต์สะใภ้ในรู้สึกสะใภ้นอร์เวย์ค่ะ แกก็พูดว่าหนึ่งแกรู้เท่านี้ถึงแม้จะอยู่นานก็จริงอาจจะรู้ไม่เยอะมันก็จริงค่ะไม่แตกต่างอะไรจากโมนานะ อยู่ที่นี่เป็นสิบปีแต่ก็ไม่รู้ลึกอะไรมากมายเพราะว่าบางครั้งเหตุการณ์อะไรที่มันไม่เกิดขึ้นกับเราเราก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนมันเกิดขึ้นกับเราเราจะรู้เราจะรู้แล้วเราจะกล้าพูด บางทีเรารู้ห้า คนอื่นรู้เป็นสิบค่ะเรารู้ครึ่งหนึ่งคนอื่นรู้เป็นสิบแต่เราก็ก็ก็ยินดีนะคะยินดีรับฟังทุกเรื่องราวที่คนอื่นเขารู้รู้เยอะกว่าเรามาเล่าสู่กันฟังเนาะการแชร์ประสบการณ์หรือว่าการเล่าสู่กันฟังมันดีอยู่แล้วค่ะอันไหนทุกทุกคลิปโมนาก็จะบอกว่าอันไหนดีอันไหนดีก็เอาไปอ่าไปเป็นตัวอย่างอันไหนไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้ตรงนี้กับช่องของโมนาเนาะ ถ้าโมนาพูดผิดพลาดประการใดหรืออาจจะไปแอบแอบอิงใครก็โมนาก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะวันนี้โมนาจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังโมนาจะเล่าเรื่องจริง เกิดขึ้นกับโมนาอีกแหละ เกิดขึ้นกับโมนาแต่มันไม่ใช่ของโมนาหรอกเป็นของแฟนเนาะ รถของวันวันเมื่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านวันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์ที่ผ่านมาโมนาก็ไปซื้ออาหารไปซื้ออีกเมืองนึงเมืองที่โมนาอยู่ แล้วโมนาไปซื้ออีกเมืองนึงกับแฟนเนาะ พอไปซื้ออาหารก็เข้าไปในร้านร้านอ่าเขาเรียกว่าอะไร เหมือนในตลาดแหละเหมือนในตลาดสีมุมเมืองบ้านเราตลาดอาหารส่งเนาะตลาดส่งตลาด ตลาดสดอาหารส่ง ตลาดตลาดส่ง พูดกลับไปกลับมาแต่ก็อยากเล่าให้ฟังอยากเล่าให้ฟังเนาะ หลังจากนั้นมา พอพอเข้าไปซื้ออาหารเสร็จก็มีร้านอาหารร้านอาหารกินทั่วไปแล้วก็อาหารสดก็พวกพวกผักผลไม้เดี๋ยวโมนาจะจะใส่ใส่รูปไปให้ดูว่าหูเยอะแยะอลังการมากผักผลไม้ก็ก็ถูกค่ะถูกดีถูกกว่าเมืองที่เราซื้อก็อย่างว่าเนาะมันก็ไม่ว่าแต่อะไรก็แล้วแต่เศรษฐกิจมันมันมันอย่างนี้ทุกที่กระทบหมดค่ะไม่ว่าจะประเทศไทยหรือต่างประเทศ เกิดเหตุสงครามที่ไหนที่ไหนก็กระทบหมดสินค้าราคาแพงทั้งหมด หลังจากนั้นมาอ่ะ ผ่านไป ไปพูดถึงสินค้าราคาแพงไปนู่น ก็พอโมนา กินอาหาร กินอาหารเสร็จในอ่าในตลาดตลาดส่งเนาะกินอาหารเสร็จก็เดินหาซื้อผักซื้อผลไม้ซื้ออะไรค่ะ ก็หิ้วกันคนละถุงสองถุงกับแฟน กินอ่าออกมาออกมาที่โรงจอดอ่าลานจอดรถ ออกมาที่ลานจอดรถอ่าแฟนแฟนเขาก็จะขับรถเขาก็จะออกรถคันนี้โมอ่ายังไม่ได้ขึ้นรถกันหรอกโมนาก็แอบมองเห็น มองเห็นท้ายรถมองเห็นท้ายรถเราโดนจิ้ม เราก็ว่าเฮ้ยรถเธอโดนจิ้มเราก็บอกอย่างเงี้ยแฟนก็รีบมาดูเลยนะพอรีบมาดูปั๊บโอเคโดนจิ้มแฟนก็ แฟนก็บอกว่านิดหน่อยเราบอกว่าไม่ได้นิดหน่อยเธอก็ต้องเธอก็ต้องบอกประกันโอเคเพราะนั้นแฟนก็เริ่มทำในระบบมือถือนะคะเขียนทะเบียนรถคู่กรณีทำไมเราถึงได้บอกว่ารถคันนี้เป็นคู่กรณีของเราเพราะว่าเขาจอดท้ายรถชนกับอ่าเขาจอดท้ายรถอ่าตรงกันกับรถเราแต่เขาจะมีเอียงหน่อยๆทำไมบอกว่ามีเอียงคือหนึ่งพอเขาเขาจิ้มท้ายรถเราปั๊บเขาก็จะขยับเดินหน้าแล้วเขาก็ถอยหลังเอียงๆเพราะว่าจะไม่ให้ไอ้จุดไอ้จุดที่เป็นเหมือนงวงช้างนะคะเหมือนงวงช้างอ่ะงวงช้างที่รถพ่วงของเขาอ่ะมาจิ้มรถเราเขาก็จะจอดเอียงๆเราไม่รู้จุดประสงค์เขาหรอกนะบางครั้งเขาอาจจะเขาอาจจะไม่รู้จริงก็ได้หรือว่าเขาอาจจะรู้แต่เขาก็เอียงรถเขาไว้เราก็คิดว่าเออเขาจอดเอียงไว้นะแสดงว่าเขารู้หรือเปล่าเราไม่รู้เราก็เราก็แฟนโมนาก็เขียนรายละเอียดรถทั้งหมดทั้งสองคันส่งไปที่ประกันประกันรถยนต์ เอ่อพอส่งใบประกันรถยนต์โมนาก็บอกว่าเดี๋ยวฉันเข้าไปในตลาดได้ไหมฉันจะไปหาประชาสัมพันธ์แฟนบอกว่าโอ้โหประชาประชาสัมพันธ์ในนั้นไม่มี พอไม่มีฉันบอกว่า แล้วจะอ่าฉันจะช่วยอะไรเธอได้มั่งเราก็บอกแฟนแฟนก็บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวถ้างั้นเรานั่งรอเนาะเราก็เลยบอกแฟนอย่างนี้ว่านั่งรอแฟนก็โอเคนั่งรอเขาก็ทำเอกสารของเขาในในมือถือของเขานั่นแหละสักพักหนึ่งเจ้าของรถมา พอเจ้าของรถมาเราก็บอกที่รักเจ้าของรถมาแล้ว นั่งรอนานมาก เจ้าของรถมาแล้วพอเจ้าของรถมาแฟนโมนาก็เดินไปหาเขาพอเดินไปหาเขาก็บอกเขาว่ารถคุณจิ้มรถท้ายเรานะ นั่นแหละเขาก็เลยบอกอ๋อแล้วเขาเขาก็ขอโทษขอโทษขอเอ่อขอขอขอโทษขอโทษปั๊บเขาก็ให้เบอร์โทรต่างประเทศนะคะถ้าเกิดเอ่อเรื่องอย่างนี้เนาะ ถ้ามีคู่กรณีเนาะถ้ามีคู่กรณีก็คือเอ่อ ถ้ามีคู่กรณีก็แค่เอาเบอร์ของเอาเบอร์โทรศัพท์ของคู่กรณีแล้วก็เอาชื่อนามสกุลของคู่กรณีแล้วเราก็โทรไปหาที่ประกันแล้วประกันเขาก็จะเคลียร์กันเองกรณีของแฟนโมนาก็คืออ่าโทรไปหาประกันเอ้ยส่งข้อความไปหาประกันแล้วประกันเขาจะส่งมาทางอีเมลไม่ต้องไม่มีการโทรคุยกันสักแอะไม่ได้ยินเสียงเราสักแอะนะคะที่ต่างประเทศเพียงแค่เอาเบอร์โทรคู่กรณีแล้วก็ชื่อของคู่กรณี แต่พอเบอร์โทรของต่างประเทศพอเขาคีย์ข้อมูลเบอร์โทรปั๊บมันก็จะมีขึ้นชื่อมาเลยเนาะว่าเป็นชื่อใครชื่อใครแม้กระทั่งนำอ่าอ่าเบอร์รถ อ่าเขาเรียกทะเบียนรถเออทะเบียนรถ ทะเบียนรถ อ่าพอเราคีย์ข้อมูลไปเขาจะรู้เลยว่าเป็นชื่ออะไรก็เหมือนทะเบียนรถโมนาเหมือนกันก็จะขึ้นข้อมูลเป็นอ่าเป็นอ่ารถของโมนาซื้อมาปีไหนมาไหนแล้วรถรุ่นไหนสีไหนบอกหมด แล้ว ตำรวจที่นี่ตมาอันนี้พูดพูดพูดอ่า เอียงเอียงไปนิดนึงพูดเอียงเอียงหรือพูดแอบอ้างเออพูดแอบอ้างแอบอ้างแต่เป็นเรื่องที่ดีเนาะตำรวจที่นี่นะคะขับรถนะ โมนาสังเกตแล้วก็โมนาก็ถามแฟนด้วยเวลาขับรถสวนกันอย่างเงี้ยขับรถสวนกันนะถึงแม้ตำรวจจะอยู่คนละเลนกับเรานะตำรวจจะอยู่คนละเลนกับเรานะตำรวจอยู่อีกเลนนึงแต่กล้อง กล้องที่เป็นกล้องตัวจับน้ำอ่าหมายเลขหมายเลขอ่าหมายเลขรถอ่ะเขาจะเอียงมาด้านด้านซ้ายรถตำรวจนี่จะมีกล้องเอียงด้านซ้าย เขาจะเห็นอ่าหมายเลขทะเบียนรถเราถ้ารถเราไม่มีประกันถ้ารถเราอ่าถูกลักขโมยหรืออะไรก็แล้วแต่ ตำรวจจะรู้เลยตำรวจจะปิ๊บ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 ขึ้นทันทีเลย หมายเลขหมายเลขรถอ่ะจะขึ้นมาในระบบจอคอมพิวเตอร์จอคอมพิวเตอร์ในรถตำรวจตำรวจตามได้ทันทีเลยนะวันนั้นโมนาทำไมโมนาถึงรู้โมนาจะดูในทีวีอยู่บ่อยๆทีวีของต่างประเทศนี่จะมีทุกวันพุธพฤหัสอังคารพุธพฤหัสจะมีบอกให้รู้ว่าตำรวจกรณีไหนมั่งที่ตำรวจเขารู้ว่ารถคันไหนไม่มีประกันรถคันไหนโดนขโมย แล้วรถหลายๆอย่างค่ะเขาเขาเขาเก่งมากเขาเร็วมากเลยตำรวจที่ต่างประเทศเนาะนั่นแหละโมนาก็มาเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดกรณีอุบัติเหตุต่างประเทศ นิดๆหน่อยๆรถโดนจิ้มแต่เรามีคู่กรณีเนี่ยคู่กรณีต้องจ่ายให้เราค่ะเนาะแต่สำหรับกรณีของโมนาโมนาเคยครั้งหนึ่งตั้งแต่ซื้อรถมานี่ห้าปีหกปีแล้ว โมนาจอดรถไว้ที่โรงเรียนที่ทำงานแล้วมีคนเปิดประตูเปิดประตูรถมาชนประตูรถเรากลางรถโมนาไม่รู้ว่าคู่กรณีโมนาคือคนไหนแค่ปลายปากกาแค่นี้แค่ปลายปากกาจริงๆของโมนานะปลายปากกาจริงๆโมนาจ่ายไป สามพันห้าร้อย โครนก็ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน ชนะ แต่ของอ่าของโมนอันนั้นคือของกรณีของโมนาแค่ปลายปากกานะคะของกรณีแฟนโมนานี่เลยเท่าหัวนิ้วโป้งเลยเท่าหัวนิ้วโป้งเลย แฟนโมนาบอกว่า ประกันฝั่งตรงข้ามต้องจ่ายมาประมาณ หนึ่งหมื่น โครนก็ประมาณเกือบ ห้าหกหมื่น บาท ห้าหมื่น ห้าหมื่น บาทนั่นแหละประมาณนั้นเนาะต้องไปทำสีรถ นั่นแหละค่ะโมนาก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าระบบระบบประกันอ่าประกันรถยนต์ของต่างประเทศเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แล้วรวดเร็วมากค่ะทำงานรวดเร็วมากตอบทางอีเมลตอบทางอีเมลเลยเราไม่ต้องไปโทรหาเราไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นเพียงแค่กรอกข้อมูลให้ละเอียดเหตุเกิดที่ไหนหมายเลขทะเบียนรถเราและหมายเลขทะเบียนรถคู่กรณีแล้วก็ส่งไปในประกันประกันรถเรามันจะอยู่ในระบบเขาก็จะส่งทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างส่งมาทางอีเมลของเราวันนี้โมนาก็มาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆแค่นี้ว่าการทำงานของประกันรถยนต์ของต่างประเทศเป็นยังไงเนาะวันนี้โมนาก็พับผ้าเสร็จแล้วนะ <laughs> พับผ้าไปก็คุยไปเนาะโอเคค่ะวันนี้โมนาก็ขอขอบคุณทุกคนอขอให้ทุกคนใช้ชีวิต อย่างประหยัดแล้วก็รู้คุณค่าพอกินพอใช้เนาะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็ใช้จ่ายกันแบบประหยัดประหยัดหน่อยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกินมีใช้ตลอดไปสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย